คาลัง รังขันตุสัมภเทวตา สัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคาลังรังขันตุสัมภเทวตา สัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิภ วันตุเต
อ่าเดี๋ยว อาทิตย์ละตอนเดี๋ยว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 เอาคุณลูกก่อน อ่าถ้าพร้อมแล้วก็นะครับ ยกประเคนได้เลยครับพร้อมแล้วยกประเคนได้เลยครับเครื่องอุปโลกนะครับ อ๋อเป็นเข้าใจได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เป็นไรกล่าวมาถวายพระใจทีก็ได้ ถือไว้ก่อนครับปัจจัยกับปัจจัยกับเครื่องนะครับ อัฐบริขารเดี๋ยวกล่าวมาถวายพร้อมๆกันเลยทีเดียว
นั่งนั่งข้างในร้อน ร้อน ข้างนอกยังเจอลมมั่ง ไหนอ่ะ
ว่างนั่นมาไม่ใช่ต้องให้การ
โยมบัวลอยกลับมายังครับโยมบัวลอย ยอมโยมบัวลอยอยู่ไหน อ่ายังมามาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวตามถวายก่อนนะครับ ก็ศิษยานุศิษย์ของนะครับ อาบูชาธรรมเจ็ดเก้าของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับเดินเชิญทั้งหมดเลยครับมาเลยครับมาร่วมถวายเลยครับที่มีพระไตรถือนะครับ รุกมาเลยครับ หลวงเตี้ยนำถวายนะครับ หลบหน่อยได้ไหมเอา ให้ สักนิดหนึ่งเป็นเข้าแถวกันจับกันต่อ
เรียกว่า
บัวทองสุขใจนะให้